อ่ะ สักหน่อย กินข้าวแล้ว เดี๋ยวดีเด้อ
แม่
นั่งชมบรรยากาศหลังบ้าน
อืม
มุมหลังบ้าน
น้ำแล้วอาบ
นั่งให้มันย่อยก่อน
แต่ปากแดงจึ่งขึ่ง
จั่งไปลงนาเบิ่ง บัดมื้อเช้านี่บ่มีแดดเด้ บัดกินข้าวแล้วว่าสิไปปลูกต้นไม้
ว่าสิลงไปบัดแดด
แดดบึ้มไว้ <laughs> ฟ้าแจ้งจ่างป่างในมื้อเช้านี่เมฆเต็มอยู่เลย ว้าย เนาะ สิลงไปปลูกต้นไม้ เพิ่งกินข้าวแล้ว ย่อยจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ย่อย ย่อย นั่งมาย่อยหน่อย ใจเย็นๆ อะไร ย่อยหน่อย โอ้ย มาบ้านกะสิละ กะเฮ็ดเวียกแหน่หยังแหน่ บ่ายก็สิตัดหญ้า หญ้าเริ่มรก หญ้าเริ่มรก สิปลูกต้นไม้อันแรกก่อน เปลี่ยนสายพานรถก็แล้วแล้ว ไปจั่งเอาลงคลิปให้ FC เบิ่ง ทักทายสบายดีตอนสวยๆ กินข้าวแล้ว ภารกิจไผภารกิจมัน โอ้ย สู้เอาเนาะพี่น้องเนาะ ซ่ำมีแฮงอยู่ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด ซ่ำเฮ็ดไหว ซ่ำมีกำลัง แต่มาอยู่มาบ้านเนี่ยมีความสุขดี หน้าฝนนะ หน้าฝน มันแนมไปไหนมันก็เขียว
โอเคเนาะ แมงวันก็บ่ค่อยหลาย
มื้อนี้โอเคอยู่ แมงวันก็บ่ค่อยหลาย มื้อนี้บรรยากาศดี
ดี สองมื้อ
ลุ้นเอามื้ออื่น <laughs> อีกมื้อหนึ่ง สิเป็นจั่งใด ทักทายสบายดี ตอนกินข้าวแล้วพี่น้อง สบายดีแม่เอ้ย
สบายดี
เออ สบายดี
พี่น้องป้องปาย
พี่น้องป้องปาย เบิดสุผู้สุคน <laughs> เบิดสุผู้สุคน โอเค จักนิดจักหน่อย ยาวหลายเด้อ กะยาวโพด ได้ก็ฝากกดติดตาม กดเบิ่งแหน่เด้อพี่น้อง 60,000 นาที อยากผ่าน 60,000 นาทีกัน ฝาก FC พี่ๆ น้องๆ ซอยเบิ่งข้อยแหน่ ครับผม ขอบคุณครับ